ก่อนแต่งกับหลังแต่งอะต่างกันยังไงมั่ง
หนูรู้สึกว่ามันโตขึ้นสำหรับตัวหนูเลยอ่ะเออ
แล้วการการใช้ชีวิตอะก่อนก่อนแต่งอยู่ด้วยกันอยู่แล้วปะ
ทดลองอยู่แป๊บหนึ่ง
ทดทดลองอยู่ประมาณกี่กี่กี่เดือน
เกือบปีนะใช่ไหม
ใช
อ๋อ
่
แต่ว่าเชื่อป่ะผมว่าหลายๆบ้านน่าจะเป็นเหมือนกันบางคนก็ได้อยู่กับแฟนก่อนแล้วแต่งงานไป
อืม
ตอนอยู่บ้านเดียวกันอะแล้วเป็นแฟนกันกับเป็นสามีภรรยามันก็คนละเรื่องคือไม่รู้ทำไมแต่ว่าแต่ว่าผมมีเพื่อนบางคนมีรุ่นพี่บางคนที่เขาอยู่กันมาแบบอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแต่งงานอยู่บ้านหลังเดียวกันด้วยนะ
อืม
แต่งงานแป๊บเดียวแล้วก็ bye bye เลิกกัน แล้วก็เคยถามไว้ว่าอ้าวแล้วทำไมอ่ะก่อนหน้านี้ก็อยู่ด้วยกันมามันมีอะไรเปลี่ยนกันเลยขนาดนั้นเลยเหรอมันคือเรื่องของ
อืม
positioning ในการที่เรามองพอแต่งงานปุ๊บมันจะมีเรื่องการมองไปอนาคตข้างหน้าอันไกลโพ้นมากกว่าเดิม
อืมอืม
แต่ตอนเป็นแฟนมันแค่คิดว่าแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงวะมันยังไม่ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนสิ่งที่จะต้องปรับกันอีกรอบนึงหลังจากที่แต่งงานโดยสามอันนี้สำหรับผมนะ
ฟังดูเหมือนน่ากลัวนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีความสุข
อ่ามีความสุข
ใช่ไหม แค่ผมคิดของผมเนี่ยผมก็มีความสุขมากละ
เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาอะทุกครั้งที่เขาฟังนะเขาจินตนาการภาพเขาคุณ
อืม
โอ้ยโบ
ป่ะ
โบจ้า โอ้ยมองเข่งยังเป็นโบ